เกือบเสร็จไปหนึ่งกันแล้ว เกือบเสร็จไปหนึ่งคันแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยทำยาวกว่าเบือนนะเนี่ยตัวนี้เลย อืม นี่ไงยากไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำยาก เนี่ยเนี่ย ทำข้องทำยาก เนี่ยตัวเนี้ยทำยากนะ ตัวเนี้ยทำข้องอยากย้ายหมดแต่ก่อน อืมตัวเนี้ยเนี่ย ทีนี้ก็ ทำประตูเสร็จแล้วประตูหน้าหน้า ไอ้นี่ประตูล่าง เลยแล้ว อันนี้ทำที่ยึดโซ่ของนี้ทีนี้ก็ทำที่ยึดโซ่อันนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยทีนี้ทำเกียบ เสร็จเป็นก็เกือบเสร็จเป็น